สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชฟสุดหล่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Chef Table เช่นเคยนะครับ ผมกับน้องจูนมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียว
และ ครับ และแน่นอนครับท่านผู้ชมเราก็ต้องมีเมนูอร่อยอร่อยง่าย ๆ มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคย
ใช่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะเมนูแรกวันนี้น้องจูนมีอะไรครับ เมนูแรก
วันนี้จุนเอาเมนูง่ายๆฉบับที่สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ มาฝากกันเป็นเมนูที่ทำเองตั้งแต่เด็กๆแบบคือเป็นอาหารง่ายๆเลยนะคะ
อ่าฮะ
จูนเป็นคนชอบทานไข่มาก ถ้าสังเกตว่าแบบเมนูที่จูนเอามาฝากเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับไข่เพราะว่ามันทำง่ายที่สุดแล้วก็กินง่ายมากๆเลย
แล้วก็มีพลังด้วย
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ
ใช่ไหม
เมนูของจูน
โจทย์ของเราก็คือ
เมนูแรกข้าวไข่ตุ๋นนั่นเองเป็นอาหารจานเดียวทำทานได้เลย
ข้าวไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นแล้วก็ข้าวกินไปพร้อมกันเลย
ถ้าเกิดพูดถึง Iron Chef แล้วเนี่ยวัตถุดิบหลักมันคือไข่นั่นเองนะผู้ชม
ใช่แล้วเออนะคะ
ใช่ไหมโอเค
ค่ะแต่แต่จูนมีโจทย์ให้เชฟด้วย
คุณผู้ชม ว่า
ว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ย อย่างที่บ้านจูนจะใช้ไมโครเวฟใช่ไหม คือมันก็อาจจะง่าย
อ่าฮะ
แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยอะ่ะ เราก็เลยแบบอยากจะใช้ซึ้ง
อ่า
แต่ถ้าไม่มีซึ้งเนี่ย เราจะมีวิธียังไงมาทำแทน
นี่เลยท่านผู้ชมนิดนึงนะครับขอกล้องดูนิดนึง ผมท่านผู้ชมเนี่ยผมมีหม้อธรรมดานี่เลยเตรียมน้ำนึ่งไว้ให้น้องจูนเลย
ค่ะ อ๋อ คือ
คือคือใช้วิธีนึ่งเนี่ยใช่ใช้ความสุกจากไอน้ำนั่นเองแล้วก็ดัดแปลงเอา
ดัดแปลง โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำดูนะคะ
นะ
แล้วก็มาดูวิธีการนึ่ง
นะ ได้ครับมีมีเครื่องปรุงมีอะไรบ้างบอกท่านผู้ชม
ค่ะ ก็จะมี ข้าวสวย มีหมูสับนะคะ มี น้ำตาล ซีอิ๊ว ผักชีนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็มีเกลือพริกไทยแค่นี้เองง่ายๆ
อ่าฮะ โอเคมีไข่ใช้ไข่กี่ใบคะ
ก็ ใช้ไข่ไก่สักสองใบแล้วกัน เพราะว่าเราทำใส่ถ้วยเล็ก
อ๋อคือน้องจูนจะตุ๋นลักษณะคือใส่ข้าวไปในถ้วยแล้วก็
ตุ๋นไปเลยพร้อมกัน
ท่านผู้ชมแบบแบบทำแบบง่ายๆมิน่าเราถึงใช้ไมโครเวฟอย่างนั้นได้ใช่ไหมพี่เชฟช่วยตีมีใส่อะไรบ้าง
ใช่ อ่า แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนะคะ
ซีอิ๊วขาว
ใช่แล้วซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยโอเคสักหนึ่งช้อน
ค่ะ
หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วมีน้ำตาลสักหยิบนิ้วอ่าเขาเรียกว่า
ใส่น้ำตาลตัดนิดนึง
pinch
print
pinch pinch
ก็คือหยิบหนึ่ง
นี่หยิบนิ้วหยิบนิ้วอ่า
หยิบนิ้ว เกลือ
เล็กน้อยโอเค
โอเค
แล้วก็มีพริกไทยใช่ไหมคะ
พริกไทย บอกแล้วเมนูของจูนเนี่ยสามารถทำทานได้เอง เป็นอาหารเช้า
อ๋อ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมจะใส่พวกเห็ดพวกผักอะไรก็ได้เหมือนกัน
ได้
หรือใส่พวก
แต่ของจูนขอใส่หมูสับน้อยๆ
อ๋อมีหมูสับด้วยท่านผู้ชมเอาลงน้ำมันก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับเลยนะครับ
<laughs> ยังไม่ได้ เราเอาไป
โอเค
ตุ๋นพอ โอเค ประมาณนี้
อ่าฮะ
เพราะว่าเราทำถ้วยเล็ก
แล้วผักชีมีมีไว้ทำไว้โรยหน้าหรือว่าสับลงไปพี่จูจ๋า
เออจะเอาไว้แบบโรยข้างบนตอนที่ใช่
ตอนเสิร์ฟใช่ไหม โอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้ก็
ประมาณนี้
กินอย่างนี้เลย
อ่ะแล้วจูนจะ
น้องก็ลองชิมนิดหนึ่งได้
เอาข้าวสวยนะคะ ใส่ในถ้วยแล้ว เตรียมที่จะนึ่งหรือว่าตุ๋นนั่นเอง
ท่านผู้ชมไอ้นี่เป็นอาหารถ้าต้องบอกเป็น leftover ได้เลยนะ
ได้
ข้าวเหลือข้าวเหลือเมื่อวานนี้
ใช่
เย็น
มันเป็นอย่างนั้นค่ะที่มา
อ่าแล้วเช้าตื่นขึ้นมาก็เอา ข้าวมาตุ๋นกับไข่ซะจบอืมโอเครสชาติได้แล้วครับ
ต้องใส่น้ำนิดนึงด้วยค่ะ ขอใส่น้ำในในไข่นิดนึงได้ไหม
ฮะ ต้องใส่น้ำในไข่นิดนึงอ้าว
ไม่รู้อ่ะเหมือนแบบเป็นสูตรนิดนึง
อ่ะ พี่เชฟ พี่เชฟเอาอย่างนี้
ใส่นม
ใช่
อ่า เดี๋ยวดู ถ้า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดัดแปลงมาเป็นสูตรใส่นม
น้องจูนบอกว่าเดี๋ยวพี่เชฟมีเทคนิคพิเศษเพิ่มให้
ดีค่ะ
จากใส่ไข่ไปแล้วเนี่ยเราขอใส่ใส่นมไปสัก
หนึ่ง อ่า
พอไหม
ดีเลยค่ะ
นั่นละจะทำให้นุ่มขึ้น
งั้นคน
โอ้โห
เราต้องเหลือเนื้อที่ให้ไข่มันฟูออกมาด้วย
ให้มันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว แล้วก็ขอเด็ด เอ่อ ผักชีนะคะ
อ่าฮะ
โรยไปตรงนี้
โรยแบบนี้ สักใบหนึ่งก่อน
อ่ะ
โอเค แล้วเข้าตุ๋นเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเชฟใส่ให้ ทีนี้เนี่ยก่อนจะใส่ท่านผู้ชมน้องจูนพี่เชฟมีฝากนึงพี่เชฟเห็นรากผักชีใช่ไหม
ค่ะ
พี่เชฟเห็นรากผักชีมันมันมีอยู่ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เห็นรากผักชีมีอยู่พี่เชฟก็อาจจะ ทุบรากผักชีแล้วใส่ไปในน้ำตุ๋นหน่อย
ว้าว จะได้มีกลิ่นหอมแน่เลย
ใช่มันจะได้มันจะได้มีกลิ่นถูกไหมเราเราใช้ผักชีเราก็ใช้รากเนี่ยรากมันจะหอมมาก
อ้าย เนี่ยหอม
ถูกไหม
ถูก
นะ ก็
โอเค
เราไปนี้ทีนี้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
ค่ะ หนูขอถามนิดนึงว่าเวลาเราตุ๋นไข่อยากจะให้หน้ามันเรียบๆอะไรเงี้ย
ว่า
สมมุติอะที่เวลาไปทานที่ร้านอาหารแล้วสวยๆเขาจะมีเทคนิคยังไงอะ
ก็ตุ๋นไฟอ่อน
อ๋อไฟอ่อน
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ตุ๋นไฟอ่อนนะครับ
โอเค
พอใส่ไปงั้นแล้วเราก็ปิดฝาเลยนะครับปิดฝาสัก ห้านาทีเอาละครับท่านผู้ชม ก็ผ่านไปประมาณสักแปดนาทีนะน้องจูนเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะหน้าตามันจะออกมาไงนะครับมาลุ้นกันตรงนี้นึง
ค่ะ มาลุ้นค่ะ เพราะว่าคนอื่นยังไม่เคยเห็น เฮ้ยออกมา
โอ้โห
หน้าตาใช้ได้อยู่ค่ะถือว่าไม่อายค่ะ
ใช้ได้ไหม
เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยทำทานเองได้ที่บ้าน
ฮะน้องจูนโอเคไหม แล้วก็หน้าดูท่าทางนุ่มๆนะครับเราก็ไม่ได้จะนั่นมากท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า
ใช่
เวลาเปิดมามันจะมีกลิ่นรากผักชีหอมมาก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชฟขออนุญาตหยิบให้น้องจูนแล้วกันนะครับ
ได้เลย
นี่ปิดไฟเลย
นะ
นะ
ในนี้แหละครบแล้วมีทั้งหมูสับมีข้าวใช้เป็นอาหารจานเดียวได้เลย
อ่ะฮะ
เราไม่ต้องมี test test จิ้มไม่มีไม่ต้องใช่ไหมคะ
ดู texture ดู texture ดู
อันนี้ ดูจาก
texture ข้างหน้าแล้วอ่ะ
สุกข้างในแล้วแน่นอน
จูนผมขออนุญาตหยิบใช้ตัวนี้หยิบนะครับ
ค่ะ อ่า โอ้โห
เอาล่ะ วางนี้เลย
สุดยอด เดี๋ยวขอโรยพริกไทยด้วยนะคะนิดนึง
มา สำหรับก่อนเสิร์ฟเนาะอันนี้มันจะมันจะนุ่มๆเนี่ยเพราะเราใส่นมไปด้วยถูกไหมฮะมันจะมีน้ำมีจะคือตุ๋นเนี่ยมันไม่ได้กระด้างเลย
ค่ะ ใช่ไม่เหมือนแบบไมโครเวฟ
นะครับ
ถ้าทำไมโครเวฟแล้วไฟแรงไป มันก็จะออกมาไม่สวย แต่อันนี้แหละ
ได้
นึ่งด้วยไอน้ำ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับ
ใช่แล้ว
ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันเอาช้อนมาชิมเลย
ให้คุณผู้ชมดูก่อน
มา
เอาล่ะตอนนี้นะคะ จูนว่าเรามาเริ่มชิมกันดีกว่านะคะ ว่าฝีมือจูนเนี่ยจะผ่านหรือเปล่า
ขอช้อนขอช้อนพี่เชฟด้วย โอ้จะท่านผู้ชมเวลาจะชิมชิมคนเดียวเวลาให้ทำเนี่ยช่วยพี่เชฟช่วยทำหน่อย
ไม่ให้ค่ะเชฟ ไม่ หนูต้องแอบชิมก่อน ถ้าไม่ผ่านหนูจะได้บ่ายเบี่ยงให้เชฟไม่ต้องชิมไงคะ
โอเคโอเคน้องจูนทำชิมก่อนแล้วกัน
ว่าโอเคไหม เพราะว่าไข่ตุ๋นของหนูเป็นไม่ได้ธรรมดา เพราะว่ามีข้าวอยู่ด้วยไง หนูก็เลยแบบเป็นห่วงนิดนึง
พี่เชฟอะพี่เชฟแอบชิมไข่ตอนยังไม่ตุ๋นแล้วล่ะ นะ
โอ้โห ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงดีกว่า
อืมท่านผู้ชม
นี่
มันเข้ากันเลยอ่ะมันเห็นป่ะ
มีข้าว มีหมูสับ แล้วก็มีไข่ เป็นอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนี้
ท่านผู้ชมไม่ ไม่อร่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอทั้งทั้งหมดทั้งทาน
สรุปแล้วผ่านไหมคะเชฟ
ผมยังไม่ได้ทานข้าวเช้าด้วยท่านผู้ชม อืม
ให้เชฟ confirm ดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
ใจของพี่เชฟนะครับ เติมเห็ดนะ ไปนิดนึงนะ
Perfect
perfect มาก
ค่ะสรุปว่า
แล้วอร่อยมาก เป็นเมนูที่ได้รสชาติไข่จริงๆนะท่านผู้ชมตอบโจทย์ได้ดีมากแล้วอร่อยครับท่านผู้ชมแล้วทำง่ายมากนะฮะ
ใช่แล้วเนาะ
เมนูนี้ก็เป็นเมนูแรกที่สำหรับง่ายๆวันนี้นะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องค่ะอ่ะ แต่ว่ายังมีเมนูอื่นๆ วันนี้อีกสามเมนูที่เชฟจะนำมาฝากกันเกริ่นๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจะเกี่ยวกับอะไรคะ
แน่นอนครับ เราไปญี่ปุ่นกันดีกว่าเมนูข้างหน้าเออ
ไปญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวหนูขอไปทำพาสเอ่อไปขอวีซ่าทำพาสปอร์ตอะไรเรียบร้อย
ไม่เป็นไรเราไปง่ายๆนะครับซึ่งจะเป็นเมนูญี่ปุ่นแบบไหนไปพบกันช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ